ไปดูมาตรการรัฐนะคะ เรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ ที่หนุนดัชนีเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรม พุ่งสูงสุดในรอบเกือบ สี่ ปีค่ะ ก็เสนอภาครัฐนะคะ เร่งเบิกจ่ายงบประมาณให้ได้ตามแผน เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจชะงัก ช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลค่ะ นายเกรียงไกรเธียนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท และนายจำรัสสว่างสมุทร ผู้อำนวยการใหญ่สอท ร่วมรายงานผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรม เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากผู้ประกอบการ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก ราย ครอบคลุม สี่สิบห้า กลุ่มอุตสาหกรรม พบว่าอยู่ที่ระดับ เก้าสิบหกจุดสอง ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นจากระดับ เก้าสิบสามจุดเก้า ในเดือนมกราคม สูงสุดในรอบ สี่สิบเจ็ด เดือน นับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยค่าดัชนีดีขึ้นทุกองค์ประกอบ ทั้งคำสั่งซื้อโดยรวม ยอดขายโดยรวม ปริมาณการผลิต ต้นทุนประกอบการและผลประกอบการ นายเกรียงไกรบอกว่ามีปัจจัยสนับสนุนจากการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการผลิตตามการฟื้นตัวของอุปสงค์ในประเทศ การบริโภคและภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวชัดเจน รวมทั้งการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ผ่านโครงการต่างๆ ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศ ขณะที่ต้นทุนประกอบการราคาวัตถุดิบปรับตัวลดลงจากเดือนก่อน ส่วนปัจจัยที่ยังกดดันความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการในเดือนนี้นะคะ ก็คืออุปสงค์ของประเทศคู่ค้าที่หดตัวลง สถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนยืดเยื้อ ปัญหาเงินเฟ้อสูงในประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่อย่างสหรัฐและยุโรป รวมทั้งความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ความกังวลต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ราคาน้ำมัน ค่าไฟฟ้า ซึ่งเป็นต้นทุนหลักของภาคเอกชน สำหรับดัชนีคาดการณ์ สาม เดือนข้างหน้านะคะ ก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดหก จาก หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหนึ่ง ในเดือนมกราคม โดยมีแรงผลักดันเพิ่มเติมจากการจัดการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม ที่คาดว่าจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น รวมทั้งการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคจากจีน จะส่งผลดีต่อภาคการส่งออกและการท่องเที่ยวของไทย ผู้ประกอบการมีข้อเสนอแนะถึงภาครัฐด้วยนะคะ ให้เร่งเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผน เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจหยุดชะงักในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล และควรให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ เรื่องการแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง บูรณาการความร่วมมือภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง แก้ปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินค่ามาตรฐานค่ะ